สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวปั๊มหาง พลังม้าหน้าสี่นะครับติดเครื่องเบนซิน นี่นะครับ จากร้านรุ่งเจริญการเกษตรครับ เป็นปั๊มหางพลังม้าสี่นิ้วครับผม นี่หัวกะโหลกวางไว้ในน้ำนะครับไม่ต้องล่อน้ำ นี่ครับผม น้ำไหลแรงมากครับ ซื้อมาสองเครื่องนะครับติดใจกับการ บริการของร้านนี้มากเลยครับ น้ำแรงบึ้มๆเลย นี่นะครับ เร่งเครื่องไม่ต้องแรงครับเร่งเร่งเครื่องเบาๆแต่น้ำจะจะครับ นี่นะครับ ติดต่อได้นะครับร้านรุ่งเจริญการเกษตร อันนี้รีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับ อันนี้รีวิวจากผู้ใช้งานจริงนะครับ น้ำไหลบึ้มๆเลย เคลื่อนย้ายสะดวกครับผม สูบออกจากนาข้าวนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่ร้านรุ่งเจริญการเกษตรนะครับเดี๋ยวผมจะแนบเบอร์โทรไว้ให้ จากผู้ใช้งานจริงครับ รับรองท่านจะไม่ผิดหวังครับผม ซื้อแล้วซื้ออีกครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดเบอร์โทรไว้ให้นะครับจากผู้ใช้งานจริงที่ผมเคยใช้แล้วชอบครับ ใช้แล้วชอบใช้แล้วติดใจครับ สะดวกสบายครับ ใช้ง่ายเครื่องไม่ต้องเร่งเยอะนะครับ สูบน้ำออกจากข้าว เดี๋ยวจะสูบใส่นาปังนาปีครับผม ปั๊มตัวนี้เหมาะมากเลยครับเร่งเครื่องเบาๆน้ำแรงๆครับผม ใครยังไม่มีมีไว้สักเครื่องนะครับ นี่ครับ ประกอบการตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังครั้งหน้าอีกนะครับถ้ามีการส่งสูบสูงสูบส่งชันกว่านี้ เดี๋ยวติดตามไว้ช่องนี้เลยนะครับผมขอบคุณครับ